พื้นที่รอยต่อที่เชื่อมโยงทุกสรรพชีวิตไว้ด้วยกัน และมีความสำคัญไม่แพ้ที่ใดในผืนป่า เราเรียกสถานที่นั้นว่า โป่ง พื้นที่ของสรรพชีวิต มันเป็นแหล่งรวมแร่ธาตุทั้งหลายที่บรรดาเหล่าสัตว์กินพืชล้วนต้องพึ่งพา เพราะนอกจากอาหารที่บรรดาเหล่าสัตว์กินพืชใช้ในการดำรงชีวิตแล้ว ปัจจัยอื่นๆที่พวกมันล้วนต้องพึ่งพา นั่นคือน้ำ แหล่งที่อยู่ แหล่งหลบภัย รวมไปถึงแร่ธาตุที่จะสามารถหาได้จากดินโป่ง ก็ยังเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่พวกมันจำเป็นต้องได้รับ เนื่องจากพืชบางชนิดที่พวกมันกินนั้นมีแร่ธาตุไม่เพียงพอ โป่งจึงเป็นแหล่งของพลังงานและแร่ธาตุที่ใช้ในการเจริญเติบโตและดำรงเผ่าพันธุ์ โป่งยังเป็นพื้นที่สังเกตการณ์ชั้นดีสำหรับนักนิยมธรรมชาติ เพราะเราจะสามารถมองเห็นสัตว์ป่าได้ง่าย โดยเฉพาะเหล่าสัตว์กินพืชที่จะแวะเวียนกันมา แร่ธาตุในโป่งประกอบไปด้วยแคลเซียม โซเดียม เหล็ก ฟอสฟอรัส และสังกะสี ซึ่งเป็นที่ต้องการของกระดูกและกล้ามเนื้อ สัตว์ป่าทั้งหลายล้วนมีสัญชาตญาณในการแสวงหาดินโป่ง พวกมันมักรู้ว่าดินโป่งอยู่ที่ไหน โป่งจึงกลายเป็นพื้นที่ของเหล่าสรรพชีวิต เป็นพื้นที่เชื่อมโยงของทุกชีวิต เป็นพื้นที่แลกเปลี่ยนพลังงานและถ่ายทอดพลังงาน และเป็นหัวใจแห่งความสมดุลของระบบนิเวศ